สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจุ๋มก็มีต้นไม้กระดานแม่เหล็กมาฝากคุณครูทุกท่านอีกแล้วนะคะ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะจะเป็นต้นไม้กระดานแม่เหล็กค่ะ ในพุ่มสีเขียวๆนะคะ หรือว่าในส่วนของใบไม้นะคะ จะเป็นแม่เหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ผักและผลไม้นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถหยิบออกมาแล้วก็นำไปวางกลับไว้ที่เดิมได้นะคะ เพราะว่าเป็นกระดานแม่เหล็กค่ะ ส่วนในเรื่องของว่าทำไมวันนี้ถึงมีทั้งผักและผลไม้นะคะ ก็คือว่าอยากให้เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของผัก และก็รู้จักผลไม้ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการเรียนรู้นะคะ เราแค่ปรับเปลี่ยนจากการนำผักหรือผลไม้ไปวางบนฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นออกแบบให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจุ๋มก็ทำเป็นในแบบของต้นไม้นะคะ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูอาจจะติดผลไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วให้เด็กๆไปหยิบผลไม้ตามคำบอกของคุณครูอย่างเช่น ให้เด็กๆไปหยิบมังคุด และก็สนทนาสอบถามกับเด็กๆนะคะว่ามังคุดมีสีอะไร มีสีอะไรบ้าง ตรงส่วนไหนเป็นสีอะไร มีรสชาติแบบไหนเด็กๆเคยรับประทานไหมนะคะ เพราะว่าทั้งผักผลไม้ที่ครูจุ๋มใส่มานี้ ก็จะหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ คุณครูอาจจะเอาไปต่อยอดโดยการนำผลไม้จริงมาให้เด็กๆชิมก็ได้นะคะหรือว่าคุณครูจะเอาผักหรือผลไม้นะคะ วางใส่ตะกร้าไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ แล้วให้เด็กๆไปหยิบหาเช่น ช่วยหยิบแครอทมาติดที่ต้นไม้ให้คุณครูหน่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือการสลับกันระหว่างเอาไปวางข้างบนแล้วหยิบออก หรือว่านำไปวางข้างล่างแล้วก็หยิบไปติดเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนให้เข้ากับเรามากที่สุดนะคะ คุณครูท่านไหนสนใจสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ